คุณจะบอกก่อนว่าเพียวเป็นโปรดิวเซอร์ช่อง MMN
เออ
เวลาคุณ
พี่ก็พูดไปเรื่อย
เอ้าเวลาคุณจะทำอะคุณจะไปดูช่องไหนครับ
อะไรนะ
อ่ะมึงฟังที่กูพูดไหมเนี่ย
เวลาว่างชอบทำอะไรบ้าง
เวลาว่าง
เรียบร้อยแล้ว
เพียว
ว่าไงครับ
เคยเข้าร้านเสริมสวยไหม ตาย กูออกไปเลย
ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยไมสแน็คด้วยนะคะ
คำต้องห้าม EP2 มาดูกันค่ะว่าใครจะออกคนแรก
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง
เธอ ไม่รู้
ร้องต่อ
ร้องต่อร้อง
ไม่รู้จักเพลง
ร้องมาสักเพลงหนึ่งอะไรก็ได้
ไม่รู้จักเพลงนี้
เอาเพลงอะไรก็ได้ หล่อเพลงกันดีกว่าต่อเพลง
ขอบคุณสักเท่าไรมันคงไม่พอ
คงไม่พอ
You got my back from day one แต่อยากรู้ปกติชอบร้องเพลงกัน
ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหม
ไม่ให้ยืมไม่มี
ทำไม
ไม่มีให้ยืม
โมไซค์เพียวอ่ะ
คาวาซากิ Z650
รู้ได้ไง
เออรู้ได้ไง
ฮะก็เป็นคนซื้อ
อ๋อ
ขับมานานยัง
ขับมาแล้วทั้งหมด6 ปี
รู้ได้ไง
ก็เป็นคนซื้อ รู้ได้ไง
ก็เป็นคนซื้อ
ไปซื้อตอนไหน
ไม่ได้ซื้อแต่พูดตามเขา
เมื่อไหร่จะเลิกซื้อ
ฮะ
เมื่อไหร่จะเลิกซื้อ
ก็ ไม่เลิกไม่มีทางเลิก
ทำไม
ก็ผมชอบโมไซค์ ผมมองนั่งมองมันได้ทุกวันทั้งวัน
อะไรเพียวชอบไหม
ชอบ
แค่ไหน
มากกว่าที่คุณชอบเอวา
เฮ้ย
ไม่มีวัน
โอ้
ไม่มีวันเนสเนี่ยชอบเอวารักเอวามาก
ไม่มีวันเลิก
ถ้าวันหนึ่งต้องเลิกกันจะบอกเขาว่าอะไร
พูดภาษาอังกฤษแล้วกัน
ไม่ได้ภาษาไทย
กลัวตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่มันต้องอังกฤษมันต้องไทยพูดอังกฤษไม่ได้
no clue ไม่รู้ความหมายเลยก็น่าจะร้องไห้
เดินไปร้องไห้อย่างนี้ใส่ แล้วก็เลิกกันเลย
ใช่แค่นั้นแหละ
แล้วคุณอ่ะแล้วคุณ
ไม่ใช่แล้วคุณแหละพี่เพียว คุณจะดูหัวใจพีบีม
ใครเนี่ยบ้านแตกเลย
ชอบดูอะไรเวลาเห็นหน้าเขาชอบดูอะไรของเขามากที่สุด
หน้า
ใช่เหรอ
แค่นั้นเลย
ไม่ได้มองหน้าเลยตอนแรกที่บอก
ตลก
แค่นั้นเลยชอบดูแค่หน้าอย่างเดียว
มองแค่หน้าอย่างเดียวเหรอ
นม
ชอบมองใช่ไหม
มองมอง
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้ มอง เรียบร้อย
รู้ทั้งรู้นะ รู้ทั้งรู้นะ เออรีบจบดีกว่า เดี๋ยวบ้านแตก
อ่า
เออ
แต่
ถ้าพี่มองแบบนั้นหนูจะเลิกไหม
มองอะไรอย่าเพิ่งมองอะไร
มองใครก็ได้เลย
อ๋อ
มองคนอื่น
หนูว่านะหนูรู้คำนิดนึง
อ่าฮะ
ไม่พูด
อ่าไม่
ไม่พูดคำนั้น
เมื่อกี้เห็นหันไปแวบแรกนะที่เอวาแค่บอกว่าไม่พูดเนี่ยหน้าพ่อเอวาลอยมาเลยนะ
ว่า
พูดเหมือนพ่อเป๊ะเลย
เหรอ
เออแบบท่าทางไม่พูดอย่างเงี้ย
ดีใจ
ป้าแบบเวลาพูด
ดีใจ ที่เหมือน
เออ
ไม่อยากพูดคำนั้นไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมเออ
เหมือนพ่อไหม
เหมือน Daddy Oz
อ๋อ
ไม่พูดคำนั้นเผื่อขึ้นต้นด้วยพอพาน
แล้วไม่คิดจะห้ามเขาบ้างเหรอ
รู้แล้ว
เอ้ย
ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเมื่อกี้
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
เลย
เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
คุณเดี๋ยวคุณจะไปชกมวย
ใช่ครับ
ที่ไหน
ที่ต่างประเทศ
ที่ไหน
ต่างประเทศ
รู้แล้วต่างประเทศ
รู้ต่างประเทศแต่ว่าที่ไหน
ที่ไหน จีน
ใช่
คุณคิดว่าคุณจะมีเพลงเปิดตัวไหม
แน่นอน
เพลงอะไร
เราจะเปิดเพลงจะเปิดเพลงอะไร
ดังๆในสนามเลย
เปิดรู้แล้วว่าเปิดดัง ๆ ในสนามจะเปิดเพลงอะไร
แต่ว่าเปิดเพลงอะไร
คุณจะร้องเพลงอะไร
เพลงมันที่ผมเต้นสะบัดเอวได้
ชื่อเพลงชื่อเพลง
เออชื่อเพลงว่าอะไร
มีไหม
ยังไม่รู้
We are the champion my friend มีปะ
คืออะไร
เบียวเบียว
เบียวไปเบียวทั้งนั้น
แต่ปกติพี่เนทชอบร้องเพลง
ใช่ไหม
แต่หลายคนไม่รู้ใช่
ใช่แล้วมันเป็นเหตุผลที่หนูคบกับพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
เกี่ยวอะไรกับแค่ร้องเพลงอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วดีไม่ชอบร้องเพลงเหรอดีก็ชอบร้องเพลงจริง
อ้าวนี่ยากเลย
ๆต้องทาย
มีสามคน
ขอผมก่อนเลย ห้าม
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่เออ MVP
เอวา
กำลังคิดอยู่ระหว่างสองคำพ่อหรือเลิก เลิก
เออ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
อ่า
เนทอะ
MVP ของจริง
คิดว่าร้องหรือเพลงไม่รู้เอาเพลงเกือบ
พี่บอยเอ้ยแต่จริงๆกับพี่บอยไปเราอยู่คนละทีม
คนละหนึ่งคะแนน
คนละหนึ่งคะแนน
โอ้ยอย่างเศร้านี่รู้ทั้งรู้อะเนี่ย
ดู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 เธอทำ
คือ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เออ รัก รักกันหลายวันก็เลยเพลงอะไร
รักกันชอบกันก็หลายวันอยู่
ชอบกันก็หลายวันอยู่ อดีดีอยู่อยู่เธอก็จากไป
ดีๆจู่ๆเธอก็จากไป งง
ไม่รู้จัก
สองคนนี้ไม่รู้จัก
เอาเพลง ผมแค่อยากร้องเพลงแบบสักเพลงหนึ่งอยากต่อเพลงอ่ะเอาเพลงจริงๆอ่ะแบบสมมุติผมร้องไป
อ่ะฮะ
แล้วคุณก็ร้องต่อ
อืม
อยากให้ลองว่าอะไร
อืม
ร้องเพลงไง
เพลงอะไรบ้าง
เพลงอะไร
เพลงอะไรบ้างสมมติ ผมเริ่มหนึ่งเพลงก่อน
ร้องไปเลยเสียงดัง
อ่ะ <laughs> เออ
<laughs> เสียงดังๆเลย
อย่าเพิ่งทำก้นแบบมีพิรุธเลย
<laughs>
อะไรที่ไม่เคยพูดมันก็พูด
เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัย
ๆอ้าว ร้องดัง
ปลอดภัย
ร้องดังๆเลยค่ะ
ๆเอาร้องเลย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติ
โอ้
มันจะมีไหมบ้าง
เชื้อไทย
ร
ทอทหาร
วมเลือดเนื้อ
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยทอทหาร
เออ
เอาอันนี้เล่นต่อเพลง
เพลง ร้องมา
ทำไมเรามาเล่นเกมนี้
เพลงอะไรวะ
เพลงที่ไม่มีจริงต้องเป็นเพลงที่มี
แต่งเองแต่งเองใหม่
เอาเพลงที่มีจริงดิเอาเพลง
จริง
เกมนี้มันยากสำหรับ
เพลงที่มีจริง
เอาเพลงภาษาอังกฤษก็ได้ตัวที
ฝรั่ง
อ่ะ
เอ้ย
เพลงภาษาอังกฤษไม่มีตัวทีเลย
ที่อะไรเออที่อะไร
มันยากเหรอ
Three are the champion my friend
จริง นั่นมันวี
ใช่ โอ้
โอ้อันนี้ยาก
อ่ะหนูเอา
อาเปลี่ยน
จริง
สัก
เปลี่ยน
อ่า
หนึ่งเพลง
เปลี่ยน
ตัวอะไรคะ
เอาตัวทอทหาร
เอวากับเน็ตชอบร้องเพลงเล่นดนตรีทั้งคู่
ใช่
ชอบครับ
อ่ามีเพลงเป็นของตัวเองด้วยฉะนั้นเรื่องร้องเพลงไม่
ใช่
ไม่น่ามีปัญหา
ยาก
เออเวลาที่ร้องเพลงมันชอบมาก
อ่ะ ใช่พี่เนทลองร้องสิ
อ่า
ร้อง
เห็นไหมเขาไม่พูดเลยเลย
ไม่เข้าใจไม่
เออ
อะ
อ้าว อ้าวเห็นไหมเขาไม่พูดเลยเลย
<laughs>
ไม่
เออ
จบเขาไม่เห็นไหม
อ่า
อ้าว
จบเลย
อ๋อเห็นไหม
เออ
เวลาเราทำ YouTube
เดี๋ยวดูรู้
อ่ะฮะ
เวลาเราคิดคอนเทนต์คุณชอบดูช่องไหนครับช่อง MMN เนี่ยที่เวลาคุณจะบอกก่อนว่าเพียวเป็นโปรดิวเซอร์ช่อง MMN
เออเออ
อ่ะ
เวลาคุณ
พี่ก็พูดไปเรื่อย
จะทำคุณจะไปดูช่องไหนครับ
แล้วเป็นไหม
อะไรนะ
มึงฟังที่กูพูดไหมเนี่ย
เวลาว่างชอบทำอะไรบ้าง
เวลาว่าง
อ่า เรียบร้อยแล้ว
แล้วคุณอ่ะ
เออโอ้โห
เวลาคุณดู YouTube คุณชอบดูช่องไหน
mymatenate Sunflow Ava รีวิวของ
เออ
ZPD Coach 9 Mr.
เออ
M
ไม่ดูช่องอ๋อหนูพูดไม่ได้ลืม
ถ้าให้แนะนำทุกคนแบบว่าช่องต่างประเทศ
Netflix ดีที่สุดมีทุกอย่าง
Netflix
คุณดูได้ทุกอย่างใน Netflix เหรอ
ตอนเช้าตอนเย็นกลางคืนสว่างมืดเหนื่อยอะไรก็ได้เลย
ไม่ คอนเทนต์เกี่ยวกับใน Netflix อะมันมีให้คุณดูทุกอย่างเลยเหรอ
มีหมด
อย่างเช่นอะ
มันไปไม่ถูก
คอนเอาถ้าคุณให้คุณเลือกระหว่าง Netflix กับ
Netflix Amazon Prime Disney ชอบหมด
YouTube เอา Netflix กับ YouTube
แล้วบอยชอบอันไหน
ผมชอบ Netflix
เพราะ
ผมชอบดูหนัง
เวลาไหน
ก่อนนอน แล้วคุณอ่ะคุณชอบดูหนังเวลาไหน
ดี ตอนเช้า
ตอนเช้าดูเรื่องแบบเรื่องล่าสุดที่คุณดู
The Boys
The Boy The Boy มันไม่มี
บอยชอบไหม
ชอบที่มันกระโดดเข้าไปแล้วขยายร่างแบะเอาไว้
อ่า
คุณชอบด้วย
อันนั้นดันมืดเลยไม่เอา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 บอยชอบดูอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ชอบ
แค่ไหน
แข็ง ใช่ชอบดูอะไรแบบนั้น
ดูเหรอบอยชอบดูอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ลืมไปเลยใช่
เออ เออ
ใช่เขาไม่รู้
เกมนี้มันไม่ น่า
โหแต่กอล์ฟตั้งใจฟังมากเลยนะ
ดัง
ไม่ใช่
เดาเดาอะยากของพี่บอยยากจริงยังไงพี่บอยก็ชนะค่ะพี่
ของพี่บอยเข้ายากนะ
ดังหรือว่าตะโกนวะ
บอยเข้ายากใช่
เออ
เลือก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 
ดังอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
่
ยากใครจะเข้าได้
มืดแต่ด้านมืดเลย
ก็พยายามพยายาม
พยายามเข้าไปอยู่
จ้า
โอ้โห
ตายกันหมด
ตายกันหมดคือ มึงไม่ได้เล่น
น้อง
มึงก็ชี้นำ
โอ้มันก็ไม่พูด
พี่เนทเป็นคนพูด
ตายเหรอ
เอาละ
เจ็บใจไหม เจ็บใจไหม
ยากมาก
เจ็บใจที่สุดเปียวเจ็บใจไหม
โอ้อกหักเลย
เอ้
เอ้ยเอว่าเจ็บใจไหม
ย
นี่คำมันอยู่ในหมวดเดียวกันปะเนี่ย
อกหักเลย
เอาหักเลยดีใจด้วย
เออ
โอ้โหกำลังคิดทัน
ท้อ
อ่ะ
ไม่รู้จะพูด
คือ
เรามาร้องเพลง
อะไรเลย
คนที่เขาตายแล้วเขาจะไม่มีสิทธิ์พูดเลยใช่ไหม
กันเถอะ ใช่ไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
มีอะไรอยากจะสารภาพกับพี่บอยไหม
ขอโทษ
เรื่อง
ตายไว
ไตวาย
ตายวะ
ตายไว
ตายวะ
แต่ผมกำลังท้อเลยเพราะว่าบอยชนะไปแล้วหลายรอบ
อืม
ทำไมอ่ะอย่าไปยอมดิอย่าเป็นคนยอมคนสิ
ก็เขาแพ้ไปแล้วไง ก็พี่บอยแพ้ไปแล้ว
ลองทำไงก็ได้ให้เขาหัวร้อนมา
เขาตายไปแล้ว
เขาออกไปแล้วไม่ต้องทำ
กูตายแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกู
ก็ใช่ไงเขาตอบโต้เราไม่ได้ไงเออ
ไม่ต้องยุ่ง
เหนื่อยใจกับเพียว
คุณจะมา
แต่อยากรู้พี่บอยรักพี่เนทไหม
เขาตายไปแล้วไม่ต้องคุยกับบอย
แล้วเอวารักเนทไหม
ฮะ รัก
แค่ไหน
ฮะ
แค่ไหน
แค่เนท
ฮะ
แค่ไหน
แต่ดีก็บอกก่อนดีว่าแต่ดีรักหนูเปล่า
ที่สุด
<laughs> รักมากแค่ไหน
เท่านี้
หนูก็รักแต่ดีเท่านั้นเหมือนกัน
เอา
<laughs>
ได้
เอาละจังหวะนี้คือ
จังหวะนี้คือตายนั่ง
นั่งเงียบกริบกันแล้วเนี่ย
เพราะทุกคนกลัวได้คำนั้น
ตอนนี้ท้อใจเลย
หนูรู้สึกท้อมากเลยตอนนี้
เฮ้ยท้อมีไว้ให้ลิงถือท้อมีไว้ให้ลิงถือ
เอาแล้ว
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ
โอ้ เดี๋ยวกลับไปถือแทนลิงก็ได้
แสบไหม
ตายแล้วพูดไม่ได้
ตายแล้วแสบไหม
ไม่
เจ็บไหม
ทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่อ
เจ็บ แสบไหม
เฮ้ยทำอะไรหมั่นไส้เหรอ
เจ็บไหม
ไม่พูด
แสบไหม
รู้คำแล้วนะถ้าทำแบบนี้
คันไหม เอา
เราจะพูดอะไรสองคนมันยากมากยากมากเพราะว่าเอวาก็ competitive มาก
แสบไหม
พี่เนก็ competitive มาก
competitive คืออะไรวะ
พี่ไม่ได้
คือแข่งขันการแข่งขันสูง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแข่งขัน
หมดเวลาแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวแข่งขันพี่เล่นเกมนี้ยากเพราะมันคือภาษาที่สอง
คำต่อไปเอาภาษาอังกฤษมาแปะหัวเลย
ไม่แป๊บนึงอันนี้
ไม่ได้เตรียมไว้
อ๋อต้องทายก่อน เจ็บ
เฮ้ย
ก็พี่เนททำตอนจบว่าแสบไหมเจ็บไหมอยู่นั่นแหละ
ก็มันไปไม่ถูก
ใช่
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลยผมไม่รู้ ผมยังไม่รู้
เออลองจากที่หนูถามอ่ะ
ไม่ได้ถามอะไรเลย
มีถามหลายรอบด้วย
เยอะ จริงเหรอ
เยอะ
เยอะ เอารัก เอาไม่รู้เลย
แย่แล้วจริงก็ไม่พูดสักทีแต่พูดเยอะมากไม่พูดสักทีว่ารัก
เอาไม่รู้เลย
เจ็บไหมเจ็บไหมเยอะเท่านี้
ใช่ รักแค่ไหนแล้วที่
เท่านี้
ไม่พูดรักที่สุดนะพูดที่สุดเลย
สีเหลือง
ม่วง
เอา
ก็ถามขนาดนี้
ไกลแค่ไหนมัน
จนจะใกล้ บอกที
จบ
จบหรือไม่จบเนี่ย
อย่าเอาลองอย่าเพิ่งลองอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะใกล้
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
อีกแล้ว
เอ
คนเราเนี่ยมีชีวิตเพื่ออะไร เกิดมาทำไม
พี่เพียวคิดว่ายังไงล่ะ
คือเกิดมาครั้งหนึ่งใช่ไหมมันก็ต้องใช้ให้สุด
ใช้หนี้
ใช่ใช้หนี้
นี่ไปทางไหน
ตายแล้วอย่าพูดดิ
ไปทางไหนนี่งงมาก
ทางสัจธรรม อันนี้จริงจังคนไทยมาสอนคนฝรั่งกับคนรุ่นน้องคือเราเกิดมาเนทชอบบอกเกิดมาปุ๊บใช้ชีวิตไปเที่ยวไปใช้ชีวิต
แล้วไป
กินข้าว
ที่ไหน
ไปฮ่องกง
ใช่พี่เนทจะไปฮ่องกงไง
ใช่
ไปทำอะไร
ไปต่อยมวย
ไปต่อยมวยเป้าหมายในชีวิตคืออะไร
เป้าหมายในชีวิตของ
สูงสุดในชีวิต
สูงสุดในชีวิตคือหมดหนี้ถามคนเมกาประเทศไทยไปเมกาทางบกทางน้ำทางอากาศทางไหนนานที่สุด
ในชอบโอ้นานที่สุดคือทางเรือทางน้ำ
เอวาคิดว่าทางไหน
คิดว่าทางไหน
เย้
คิดว่าเหรอ
รู้ไหมทางไหนนานสุด
ทางไหนนานสุด
น้ำแล้วพี่เราจะไปที่ไหนถ้าข้ามน้ำ
ไปฮอกไกโด
ทำอะไรบ้าง
ไปเที่ยว
ดีผมไปไม่ถูก
อ้าว
ทางอากาศนานสุดเพราะขอวีซ่าไม่ผ่าน
ถ้า
ช่วยถามเน็ตเพราะเน็ตยังไม่รู้เลยคำอะไร
ของเนทใช่ไหม
ใช่
เพลงล่าสุดของตัวเองเพลงอะไร
ก่อถึงหอไม่ฝรั่งสร้างตัว
ร้องให้ฟังหน่อยเพลงที่คนยังไม่เคยได้ยิน
ขอโทษที่ถ้าผมพูดไทยไม่ชัดอย่าเพิ่งทวนลงผมนะนะจ๊ะนะจ๊ะผมกลัว
อ๋อไอ้ที่เป็นสามชาติ
เย้
ไม่งั้นมันก็ไม่จบ
ก็หมดเวลา
หมดเวลาแล้วตัวเอ้ย
ต้องให้พี่เนททายค
ผมไม่รู้เลย
ว่าเราแพ้เลย
ำลองเดา
เห็นไหมผมไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงอะไรผมก็ตอบทุกอย่างเพราะผมไม่รู้มันคือคำอะไรเพียวพูดถึงเดินทางน้ำเครื่องเป็นบิน
ไม่ใช่ครับ
โอ้
เที่ยว
โอ้โห
ได้ถามว่าอยาก
พยายามเข้าทั้งหลายรอบพี่บอยก็พาออก
อยู่พูดว่าอยากไปรอบโลกแต่ไม่พูดว่าเที่ยวรอบโลก
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้
ถาม
รู้สึกว่าผมพูดเที่ยวไม่ใช่เหรอเพราะว่าเพียวอยากไปที่ไหน
ไม่พูดเลยที่พูดทุกอย่างไปรอบโลกไป
ไม่ได้พูดเที่ยวเลย
อันนั้นไม่รู้จริง
ๆไม่ได้พูดเลย
มา
เพียว
ว่าไงครับ
เคยเข้าร้านเสริมสวยไหม
ตาย
กูออกไปเลยไอ้เฮ้ย
เอาคำถามเดิม
ไม่หนูถามก่อนหนูถาม
โอเค
ที่เราจะไปอียิปต์แต่ที่อยากไปไหม
อยากไป
ไปแล้ว
ชอบ
บทจะมาไวก็ไปไวเว้ย อ่ะเอวาเคยเข้าร้านเสริมสวยไหมถามคำถามพี่บอยเลย
กลัวมันคือคำนั้นน่ะเอคอยอ
ฮะเอ
เอคอยอ
เอ
อัคยอ
เอ้ยไม่ใช่
เอคอยอคืออะไร
เคย
คืออะไร
สระเอ
อ๋อ
มันเรียกว่าสระเอไรที่เป็นอย่าง
พอมันมีคอมียอปุ๊บมันมีคิดที
ไม่
อะไร
ใช่เอคอยอสระเอคอควายยอยักษ์
ไม่คุยไปเรื่อย
แล้วพี่เพียวชอบเข้าร้านเสริมสวยไหม
ไป
แล้วชอบไปทำอะไรแบบไปร้านเสริมสวย
ตัดผม
แค่ตัดผมอย่างเดียว
บางทีมีไปล้างบ้างล้างผม แล้วเอวาเข้าร้านเสริมสวยไหม
เข้าค่ะ
เฮ้ยเคยเข้าไหม
เข้า
เคยเข้าไหม
ไม่อยากพูดคำนั้นไง
เอาภาษาอังกฤษคำว่าเคยคืออะไร
มันก็เป็นคำนั้นแต่แค่ขึ้นแต่ว่ามี ed ข้างหลังเฉยๆค่ะ
เคยเด็ด
ก็จะเป็น past tense
เคยเด็ดเคยเด็ด
เคยเด็ด
เข้าร้านเสริมสวยไปทำอะไรบ้างอันนี้อยากรู้ในมุมมองผู้หญิง
ก็มีไปกดสิว
มีด้วยเหรอ
มี
ร้านเสริมสวยปกตินะ
ไม่หนูไปคลินิกไม่ใช่แค่ร้านเสริมสวย
อ่ะกดสิว
ใช่
แล้วก็
กดสิว แล้วพี่เพียวล่ะทำอะไรบ้าง
เฮ้ยตอบก่อน อยากรู้
กดสิว
กดสิว
ไม่อยากพูดคำนั้นเพราะไม่รู้ว่าใช่ไหมกดสิวแล้วก็ทำเลเซอร์
ทำเลเซอร์
แล้วพี่เพียวล่ะเคยเลเซอร์ไหม
ยังถ้ามีโอกาสอยากไปลองเหมือนกันเพราะพี่บอยเคยไปเลเซอร์นายเคยไปเลเซอร์แล้วอยากไปลองเหมือนกัน
แล้วพี่เพียวอยากเลเซอร์อะไร
ขนคิ้ว
กำลังเข้าเลยพี่เพียวต้องพูดแน่
ไอ้เก่งเว้ยเฮ้ย
แล้วหนูทำอะไร
หน้าเหรอสวย หน้า
ลองดู
เล็บ
เล็บ
โอ้ยไม่น่ามาอยู่ในเสริมสวยเนี่ยแหละ
ไอ้เนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
และได้เวลาประกาศผลคะแนนค่ะผู้ชนะก็คือพี่บอยไม่ใช่เอวา
เอวาชนะ
และที่สองคือ
บอย
พี่บอย
เพราะเกมแรกนอกจากนั้นบอยตาย
ฆ่าตัวตายด้วย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่บอยทายถูกคำนี้ก็คือเอวาได้3คะแนนพี่บอยได้2คะแนน
2
และที่3คือพี่เนทเจ็บ1คะแนนและพี่เพียวกับ0คะแนน
กากกากกาก
เกมนี้ยากสำหรับเนทเกมนี้ยาก
เดี๋ยวคราวหน้าเอาเป็นคำภาษาอังกฤษแล้วเรามาคุยภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษหนูอยากรู้เราจะคุยกันยังไง
No problem.
จะพูดได้เหรอ
Yeah, I can.
No problem.
I can.
No problem. No problem.
I can.
Thank you very big. Thank you very big.
Yes, thank you very big.
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้ง ในเวลาที่มีอย่างจำกัด ทุกวันมีความหมาย ทุกวันคือโอกาส ทุกช่วงเวลาคือวินาทีที่สำคัญ จง enjoy กับการมีชีวิต I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ